ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ให้รางวัลคู่รักนักช็อตกับเรา ก็ขอบคุณ EFM ที่ให้พวกเรามารับรางวัลนี้นะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาเป็นความสุขแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกคนนะคะเอ่อทั้งแฟนๆแล้วก็ทาง EFM ด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคู่รักนักช็อตช็อตหน่อยแต่ช็อตนะ
อะไรวะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
EFM Fandom Live.
กลับมาแล้วกับ EFM Fandom Live Convent ค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอันดาลูกแก้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันเลย
อืม
ใช่สิใช่
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกของน้องไหมคะกับรายการวิทยุ
ใช่ค่ะ หนูก็เลยมีคำถามว่าหนูต้องใส่หูฟังไหมคะ
ยังไม่ต้องก็ได้ลูกตอนนี้ยังไม่ต้อง
อ๋อโอเค
แต่ว่าหนูอาจจะต้องแชร์ไมค์กับพี่นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค
คือวันนี้แน่นอนว่า EFM Fandom Award เราก็มีรางวัลมามอบให้กับน้องๆด้วย ซึ่ง
อืม
ห้า ชื่อที่เราโหวตกันไปชั่วโมงแรกเนี่ยนะคะ ก็ไปตกที่ชื่อรางวัลคู่รักนักช็อต นี่คือชื่อรางวัล
อุ้ย
มอบให้กับอันดาลูกแก้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เย้
เอ๊ะ
คู่รักนักช็อต
เดี๋ยวเราค่อยมาถามว่าแบบช็อตกันอะไรยังไงบ้าง เราถึงได้รับ
นี่ช็อตแล้ว ช็อตเลย
ช็อตแล้วโชว์เลย
รางวัลนี้จากแฟนๆ แบบเอกฉันท์สุดๆ แบบที่ชื่ออื่นก็คือตามหลังต้อยๆ
อืม
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับรางวัลนี้คะ
โอ้โห
โอ้ หนู
จริงๆ เป็นรางวัลแรกเลยค่ะสำหรับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ ก็ก็รู้สึกช็อตดีค่ะ
<laughs>
ช็อตเลยตั้งแต่รับเนาะ
เอ่อขอบคุณแฟนๆทุกคน
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทาง EFM ด้วยนะคะ
ที่ให้พวกเรามารับรางวัลนี้ค่ะ
เย
ก็ไว้ช็อตไปด้วยกันนะคะ
้ ค่ะ
จะช็อตกันไปเรื่อยๆค่ะ เออ
ค่ะ และสืบเนื่องจากรางวัล เราก็มีคำถามจากรางวัลเนาะ คือที่มาที่ไปของชื่อเนี้ยมันคือกับมันเกิดจากการที่น้องทั้งสองคนอะเล่นมุกกัน แล้วก็แบบเหมือนมีการแบบช็อตกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากถามลูกแก้วว่า
ค่ะ
คิดว่าเราชอบช็อตมุกที่อันดาหามาเล่นกับเราหรือเปล่า
มันน่าจะเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
ไม่ได้ชอบ แต่คือมันอัตโนมัติเนาะ
ใช่ใช่มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือว่าเคมีบางอย่างที่พอแฟนๆเห็นปุ๊บก็คือต้องหัวเราะแล้วก็ enjoy กับความช็อตของเราตลอดเวลาค่ะ
อ่า
เอ่อ มีมุกไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราสวนได้ไปตาตึงใจมาก
คือจริงๆ หลาย ๆ ครั้งอะค่ะลูกแก้วเล่นมุกเหมือนแบบว่าเออเราขายขนมจีบเบาๆ
อ่า
แต่พี่เขาเป็นซาลาเปาอย่างเงี้ย
เออ
หนูจำได้มีอันหนึ่ง
ฮะ
ที่แบบว่า น้ำมันหยดลงหินทุกวันหินบอกหินเปียก
เออ อ๋อ
อ่า
หินไม่ก่อน หินบอกว่าก็เปียกไงมันหยด
หินเปียก
ก็เปียกมาค่ะใช่
ลงหินมาเรื่อยๆ เออ
เขาขายขนมจีบกันวันหลังก็เป็นจิ๊กโฉ่บ้าง
เออ
อย่าเป็นแต่ซาลาเปา
อืมน่าสนใจ
น่าสนใจค่ะ
น่าสนใจเนาะ
อร่อยเหมือนกัน
ใช่
<laughs> สมมุติว่าอาจจะมีแบบคนที่เขาอาจจะยังไม่แบบรู้จักเรามากนักอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ทั้งสองคนแนะนำตัวแบบสั้นๆได้ไหม
อืม
สวัสดีค่ะ อันดาอียานะคะ หรือว่าน้องมะนาวเฟชชี่ปีหนึ่งจากเรื่องซีรีส์พี่วาคารักหนูได้ไหมค่ะอ่า
อ่า
อียาคืออะไร
อียาคืออะไร
คือมันจะมีเพลง อันดาอียา
อ๋อ
อียาอ๋อเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ส่วนตัวของเรา
ใช่ค่ะ ใช่
อันดา
อียา
เออเลิศ
เย้
อันดาเธอมันเลิศ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วเฮดวอล์คค่ะ เอ
เอ้ย
เป็นสาวแว่นที่จริงใจแห่งเรื่อง Love Sickness The Series นะคะ อยากจะว้ากเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากลัวว่า
เดี๋ยวไม่แตก
ไมค์จะพัง ไมค์จะแตกนะคะ
อ๋อ
เออ
อืมไม่เอาดีกว่า
เออ
<laughs>
อะไรอ่ะ
แต่เมื่อกี้ก็วากแบบย่อมย่อม
ใช่ไหม
ย่อมย่อมค่ะ ย่อมย่อมค่ะ
เออมีคำรามในคอนิดหนึ่ง
อื
จ้ะ
เฮ้ย
ม
เฮ้ย
ไหนๆก็มาทั้งคู่แล้วคิดว่าแต่ละคนเป็นสายหวานหรือสายเท่
เออ
ถ้าหนูนิ่งๆ คนจะบอกว่าหนูเท่
อืม
อืม
แต่ถ้าหนูพูดแล้วหนูจะ ไม่เท่ละ เหมือนแบบว่าเด๋อๆแบบว่าโกลเด้นนิดหน่อยค่ะ ก็เลย
อ่า
ถ้าถ้าอยากจะเท่ก็ต้องเป็นแบบเจเปกค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เจ
ไม่ได้
เป็นเจไปคือต้องเป็นภาพนิ่ง
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะเท่ต้องเป็นเจเปกเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือถ้าแบบแคปภาพพี่เขาก็จะมีความแบบเท่ๆค่ะแต่ว่า
อ่า
อื
ถ้าได้แบบว่าเห็นแบบ
ม
การพูด
พูด
การพูดเขาจะมีการแบบว่าออกลีลาท่าทางตอนพูดนะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ออก
ยังไงอ่ะลอง
อาจจะยังไงคะ
ลองทำท่าเรียนแบบเขาหน่อยได้ไหม
โอ๊ย สวัสดีค่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เอออันดาว่าลูกแก้วเป็นสายไหน
ถ้ามองแบบว่า หนูรู้สึกว่าน้องเป็นคนหวาน
อืม
อืม
เออพี่ดาวก็รู้สึกแบบนั้น
แต่น้องแต่น้องแค่เป็นคนพูดแบบว่า แบบตรงประเด็น
เหมือนเดิน อ่าอ่า
อ้าว
เออเหมือน
ก็เลยแบบดูดูเป็นคนที่จริงจังแต่ถ้า
แต่อืมอืม
อืม
แล้ว
อืม
ถ้าหน้าหรือว่าลุคอะไรหนูรู้สึกน้องเป็นคนหวานค่ะ
อ
อ๋อ
ื ม
แล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหวานหรือเป็นคนเท่
ก็จริงๆรู้สึกว่าเป็นได้ทุกลุคเลยค่ะเพราะว่าชอบชอบแบบ
อืม
mix and match แล้วก็เปลี่ยนไปหลายๆหลายๆมุม
อืม
ใช่
เคยสงสัยไหมเคยถามผู้กำกับหรือใครที่วางตัวเราไหมว่าทำไม
เออ ทำไม
ทำไมเราต้องเป็นน้อง
หนูก็คิดเหมือนกันค่ะ เพราะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็หนูก็โตกว่าน้องตั้งสองปี
อืมเป็น
อืม
หรืออาจจะเป็น character บาง
ไปได้
ใช
อย่างที่มันตรง่ และลูกแก้วอ่ะมีการโ
อืม
ค่ะ
กรธเคืองผู้กำกับไหมว่าทำไมเราต้องไปเป็นพี่เขา
เออ
มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายเป็นเหมือน challenge ใหม่ๆค่ะที่แบบว่า
อืม
ด้วยความที่เราเป็นน้องแล้วเราต้องเล่นเป็นพี่วากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพี่วากเขาเป็นยังไงเราก็ไม่เคยเจอด้วยแล้ว
อืม
แต่ว่ามันแบบมันดูมันดูเป็นลูกแก้วจริงๆอะหรือว่าเพราะว่า อยู่กับมันมานานมั้ง
พี่พี่เคยเคยเจอพี่วากไหมคะ
เคยเห็นแต่ในละครน่ะแต่อยากเห็นจากลูกแก้วแหละ
อ่า อุ๊ย
อุ้ยหนู
เออ
เริ่มเลย
กลัวมากเลยอ่ะ
ว่าตอนที่ครูเขาถ่ายทอดเราอ่ะมันมันยังไงเราถึงได้ get แล้วก็แสดงออกมาได้ขนาดนี้
เฮ้ย มองหน้าไหม
เออ
มองหน้าไหม หนูกลัวมากค่ะ
เฮ้ยดุอ่ะ ดุอ่ะเฮ้ยดุซีรีส์ออกไปแล้วชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะเพราะว่าอู๋ที่นั่นเห็นคนเข้ามาดูเยอะมาก
เยอะมาก
อืม
จากตอนแรกพวกหนูเริ่มมาจากเรียกว่าศูนย์เลยแบบว่าตั้งแต่แข่งรายการคอสมอสเลยที่เป็น Survival ก็คือแบบยังไม่มีแฟนคลับอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
พอมาเล่นซีรีส์ปุ๊บเวลาไปไหนมาไหนก็รู้สึกว่าอุ้ยมองหนูหรือเปล่า คุยกับหนูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือว่า
อ่า
หรือว่าการการทำตัวหนูก็ต้องแบบปรับมากขึ้นแบบการจะทำอะไรต้องคิดเยอะขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นด้วย
อืม
มีวันนี้ได้เพราะว่าแฟนๆด้วยแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
แล้วก็ตอนนี้คือกระแสแบบดีมากๆเลย รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนที่เราถามจริงๆเลยตอนที่เราเริ่มถ่ายทำกันอะเราคิดป่าวว่ามันจะออกมาแบบปังขนาดนี้อะ
ไม่ค่ะ
ก็มีคาดหวังบ้างค่ะด้วยความจริงๆมันซีรีส์เรื่องแรกของลูกแก้วแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
พวกเราใหม่มากๆตั้งแต่แบบมุมกล้อง
ใช่ ก็ต้องขอบคุณพี่โอพี่เฟิร์สที่ให้พวกหนูได้มาเล่นซีรีส์แล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆทางคอสมอสเลยค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่ในค่ายด้วยที่มาแบบร่วมเล่นเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเรา
อืม อืม
ก็เลยพอมันเหนือการคาดหมายก็เลยรู้สึกแบบโอ้โห
อืมแล้วก็พี่หญิงทีมพี่ๆ production ของเราที่แบบทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือแฟนๆของพวกเราค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
อืมเราพอจำได้ไหมว่าฉากไหนหรือแบบ อี พี ไหนที่เฮ้ยกระแสมันเริ่มมันเริ่มมาแรงจริงๆอ่ะ
มันมาแล้วมันเริ่มถึงตัวแล้ว
หนูสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ อี พี สามเป็นต้นไปมันเหมือนเริ่มมีไคลแม็กซ์ในเรื่อง ก็เลยแบบ
อืม
อืม
คนก็เริ่มแบบทวิตมากขึ้นหรือว่าแบบยอดฟอลเพิ่มขึ้น ถ้าจาก TikTok แบบห้าพันเป็นเป็นแสนขึ้นมาค่ะจนถึงตอนนี้แบบ
ภายใน
ก็หลังจากซีรีส์
สอง เดือนสองเดือนค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออเออทั้งคู่เลยปะคะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาจริงๆคือเขาแบบเติบโตไวมากเลยเหมือนกันนะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ตั้งแต่จริงๆเราถ่ายเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
จริง เอ่อช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ
ปลายปีที่แล้วค่ะ
ปลายปีที่แล้วก็คือแป๊บเดียวเองนะนี่ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยปะใช่
ใช่
สอง
ปะ
ค่ะ
สองเดือนอะ
เออ
ใช่
คือแบบ
อ๋อ
ไวมากๆเลยอะแล้วก็ต้องย้อนกลับไปตอนรับบทตอนแสดงนิดหนึ่งเราพอจำได้ไหมว่าตอนที่เราเล่นน่ะเป็นตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์เป็นตัวละครกี่เปอร์เซ็นต์มันมี
อืม
อุ๊ย
ตัวเราเองอยู่ในนั้นบ้างไหม
<laughs> ของหนูอ่ะตอนแรกหนู plan ไปว่าหนูจะเล่นแบบนี้แบบนี้แต่พอไปถึงหน้างานแล้วพี่ผู้กำกับกับพี่ทีมงานเขาก็จะมาบอกบอกหนูว่าความจริงแล้วอ่ะเขาอยากให้มะนาวอ่ะเป็นเหมือนที่หนูเป็นเลย
อืม
อ๋
อืม
แบบ
อเป็นตัวหนูเลยอย่างเงี้ยเหรอ
พูดเล่นใช่ค่ะหลังจากนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่ามะนาวก็ดูเหมือนหนูอยู่ค่ะ
แต่มะนาวเขาพูดไปแล้วเขาเต้นไปด้วยป่ะ
อุ้ยอย่างเงี้ยพี่เกียว
ไม่เนาะไม่เนาะ
ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าหน้าเขาจะกลายเป็นการยิ้มแบบอารมณ์เจาะแทน
ไม่ค่ะ
ยังไงไหนลองสาธิตสิอ๋อมีลิ
ค่ะ พี่เกียว
เออ่
อาตาเบิกโพรง
แล้วก็จะแบบเป้าปกพงแล้วก็จะแบบ
ปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บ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 แล้วก็ยิ้ม
อ่า
เกียว
อ
อ
อ่
ื
ื
ม
ตาเป็นประกาย
เออ
ใช่ค่ะก็เป็น feel แบบว่าน้องน้องโกลเด้นค่ะแฟนๆ
ใช่
อืมอืมอืม
จะเรียกแบบนี้ค่ะ
แล้วลูกแก้วอ่ะเป็นเกี๊ยวกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยออกลายค่ะแต่พอเริ่มเล่นไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่า
คำว่าออกลาย
อ๋อ อ๋อก็ก็เป็นเราอยู่นะคะในอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะเพราะว่าตอนแรกเราเข้ามาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเราก็จะแบบเอาเวอร์ชันความแบบอ่าน่ารักเกิร์ลกรุ๊ปชมพูชมพูอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มเป็นพี่เกียวเราก็เริ่มแล้วเป็นสีจงสีแดงสีแบบเข้มเข้มขึ้นมาสีจงสีแดง
อืม สีตรงแสดงเหรอ นี่ตอนแบบก่อนมาก็ได้ดูเหมือนแบบว่าบางบางฉากบางตอนอะไรเงี้ยขอถามได้ไหมคือ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
ดูมาแป๊บหนึ่งอ่ะเกียร์คืออะไร
อ๋อ
เกียร์เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของของคณะค่ะแบบ
ของชาววิศว
วิศวะ
เขาจะแบบ
ะ
มอบให้หลังจาก
อืม
อ่า
ที่เราวิ่งเกียร์เสร็จแล้ว
เป็นเหมือนแบบว่าเราได้รับการยอมรับแล้วค่ะ
อืม
วิ่งเกียร์คืออะไรอ่ะ
เหมือนเป็นการรับรุ่น
เก็บ
เหมือน
นะคะ
เป็นประเพณ
คล้ายๆกันได้เหมือนีแบบได้
ใช่
ค่ะ
รับรุ่นแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
รับต่อจา
ใช
ใช่
กรุ่นพี่อย่างเงี้ยเหรอ
่
เออเออ
ก็คือจะ complete สมบูรณ์แบบหมดเลย
ใช่ค่ะตรงตรงเกียร์ก็จะมีรหัส
อืม
แบบรหัสรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เหมือนแบบเวลาพี่เขาว้ากอะเขาจะว้ากว่าแบบจะเอาไหมรุ่นน่ะจะเอาไหมเป็นไงป่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือหมายถึงว่าให้เกียร์ใครแปลว่าแบบหัวใจอยู่ที่คนนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นแค่ในซีรีส์ค่ะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยหนูก็ไม่ได้เรียนวิศวะซะด้วย
หนูว่าเรื่องจริงค่ะ
หนูก็ว่าเรื่องจริง
หรอ
อ่าเพราะว่ากว่ากว่าเราจะได้เกียร์มามันค่อนข้างแบบมีอุปสรรคมากมาย
ยาก
อืม
ค่ะมันต้องแบบใช้ความพยายามมากๆเลย
อืมอืม อ่ะสุดท้ายพูดถึงกันและกันหน่อย
ก็ ดีใจที่ได้เติบโตไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เติบโตไปด้วยกันนะคะ
เอ๊
คำซามิดา
โอเค
คำซามิดา
อาริกาโต
อ่าเดี๋ยวให้ยกถ้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆอย่างเป็นทางการรอบสุดท้ายค่ะ
อืม
เย
อ่ะช็อตละ
้
<laughs> ช็อตละ
ไฮโดรลิกเหรอ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ให้รางวัลคู่รักนักช็อตกับเราก็ขอบคุณ EFM ที่ให้พวกเรามารับรางวัลนี้นะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาเป็นความสุขแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกคนนะคะเอ่อทั้งแฟนๆแล้วก็ทาง EFM ด้วยค่ะก็ ดีใจมากๆค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นคู่รักนักช็อตช็อตหน่อยแต่ช็อตนะ
อะไรวะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดโมเมนต์ฟินๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM Fandom Live.